ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอเมนูเด็ดประจำวันครับต้มยำขาหมูครับ รับรองได้ว่าอร่อยโดนใจครับจากเตาถ่านนะครับผม เครื่องเทศนะครับเครื่องเทศที่ใช้ก็คุ้นเคยกันดีครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีมะเขือเทศหอมแขก และ กระเทียมครับ เครื่องแกงที่เตรียมนะฮะต้มให้เดือดเลยครับผม อ่าส่วนของเครื่องปรุงนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันครับ หลักๆครับผงนัวครับน้ำปลาเกลือมะนาวและ ต้นหอมผักชีนะครับหั่นรวมนะครับ อ่าไว้ปรุงพร้อมเสิร์ฟนะขั้นตอนสุดท้ายจริงๆครับ ครับเราก็จะใช้เตาถ่านนะครับใช้ระยะเวลาในการต้มประมาณโดยประมาณนะครับหนึ่งชั่วโมงอันนี้ก็เป็นรากผักชีต้นหอมที่ หั่นเตรียมไว้นะครับผม ครับก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ จะเห็นว่ามี พริกแดงนะครับผมก็ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความ เผ็ดให้กับน้ำแกงเล็กน้อยนะครับสำหรับต้มแซ่บขาหมูหรือต้มยำขาหมูรสเด็ดเนี่ย ครับผมสำหรับเครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับข่าตะไคร้ตรงนี้ต้องยอมรับภูมิปัญญาของคนโบราณโบราณนะครับที่นำมาปรุงใส่อาหารและก็เป็นสมุนไพร ช่วยรักษาอาการปวดตามข้อหรือว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับถือว่าดีต่อสุขภาพมากครับสำหรับ เมนู ที่มีเครื่องเทศเหล่านี้นะครับ ให้ความหอมแล้วก็ ดับคาวนะครับสำหรับข่าตะไคร้นะฮะถือว่าดีมากๆครับ ครับก็ ใกล้สุกแล้วครับก็จะปรุงด้วยผงนัวเข้าไปครับประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ปรุงมากปรุงน้อยก็ตามสะดวกนะครับผม เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน้ำแกงหรือว่าน้ำ ต้มยำขาหมูรสเด็ดนะครับผม อีกสักครู่ก็จะพร้อมเสิร์ฟสำหรับเมนูเด็ดของเช้านี้ครับผม ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ